อยู่กับนนท์ที่ Richest View ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ที่จอดรถครับ กับพื้นที่ใช้สอยถึง หกสิบ ตารางเมตร บนที่ดินขนาด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ตารางวาครับ กับบ้านตัวอย่างหลังนี้ครับ พอเข้ามาในตัวบ้าน นนท์เขาบอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอย หกสิบ ตารางเมตรนั้น ได้แบ่งสัดส่วนพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่น หรือจะเป็นห้องนอนที่หนึ่ง ซึ่งถูกวางไว้บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านครับ ได้ห้องนอนที่ค่อนข้างใหญ่ ภายในห้องนอนมีหน้าต่างที่จะได้รับแสงธรรมชาติอีกด้วยครับ ตามนนท์ไปดูกันต่อที่ห้องนอนที่สองครับ ห้องนี้เราสามารถดีไซน์เป็นห้องทำงาน หรือสตูดิโอส่วนตัวได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยครับ ซึ่งในส่วนของด้านหลังบ้านครับ จะเป็นพื้นที่ครัวและโซนซักล้าง เรียกว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าทุกตารางนิ้วจริงๆ ซึ่งใกล้ๆกันครับ จะมีประตูเปิดออกไปบริเวณด้านข้างของตัวบ้านอีกด้วยครับ ซึ่งปั๊มน้ำและแทงน้ำทางโครงการส่งมอบไปให้ด้วยครับ กลับเข้ามาด้านในนะครับ นนท์จะพาทุกคนไปดูห้องน้ำ เรียกว่าได้ขนาดพอเหมาะลงตัวมากๆ กับที่นี่เลยครับ Richest View ทาวน์โฮมสไตล์อังกฤษ ราคาเริ่มต้นแค่ล้านนิดๆ ความสุขที่คุณเลือกได้ครับ